มีกิจกรรมใหม่เข้าครับสำหรับกิจกรรม One Punch Man ครับทำให้เราสามารถได้รับรางวัลฟรีเยอะแยะมากมายครับวันนี้ผมจะลงรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับว่ารางวัลที่เราจะได้ครับมีอะไรบ้างในส่วนของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ครับแล้วก็ในส่วนของชุด costume ต่างๆครับมีค่าสถานะอะไรบ้างและเหมาะกับอาชีพไหนบ้าง และวันนี้นะครับจะลงลึกรายละเอียดและข้อมูลต่างๆให้กับเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวเหรียญที่เราสามารถนำมาแลก costume ต่างๆที่มีค่าความสามารถที่ค่อนข้างดีพอสมควรครับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100%ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละ10 บาทครับตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ในส่วนของ MVP นั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเริ่มต้น 1 เท่าแต่สเปคของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าแพ็กเริ่มต้น 3 เท่าเลยครับตัว MVP นะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่ามากๆจากที่ผมเนี่ยเคยใช้งานมาครับและใครที่สนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone ครับสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นั่นเองครับเรามาเริ่มแรกกันเลยแล้วกันครับสิ่งที่เราจะได้นะครับพอเราเข้าเกมมาวันที่1นะครับเราก็จะได้ในส่วนตัวสัตว์เลี้ยงฟรีนั่นเองครับซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีมากๆพอสมควรครับและต่อมาเราก็จะได้ตัว reset skill ของสัตว์เลี้ยงในวันที่3เราก็จะได้ในส่วนของอาหารครับเพื่อเพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้กับสัตว์เลี้ยงของเราวันที่4ก็เหมือนกันครับวันที่5ก็ตัว reset วันที่6ก็เหมือนกันซึ่งเป็นของดีมากๆครับซึ่งตอนนี้ยังหาซื้อไม่ได้นะครับต้องบอกไว้ก่อนและในวันที่7ครับเราก็ได้ในส่วนของโซฟาที่จะเอาไว้ใช้ในบ้านหรือทำการปลดล็อกครับเราก็จะได้ในส่วนของ ATK และ MATK บวก 4 เรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีค่า skill ต่างๆให้กับเราครับซึ่งถ้าค่า skill ไหนที่ไม่ดีนะครับเราสามารถกด reset ได้นั่นเองครับซึ่งในส่วนของค่า skill ถ้าสมมุติว่าเรารีเต็มทุกอย่างนะครับ1ก็คือค่า skill ในการโจมตีครับตัวนี้ก็จะมีการโจมตีกายภาพ P damage ครับ 100%และมีโอกาส 30%ที่จะทำให้ติด stun 2 วินะครับซึ่งเป็นตัวที่ดีมากที่จะทำให้เราสามารถนำไปฟาร์มหรือตีบอสได้นั่นเองครับต่อมาก็คือ skill ครับเวลาเราส่งไปผจญภัยนะครับผมเราสามารถได้รับในส่วนของ rare chest นั่นเองหรือกล่องสมบัติครับที่มีโอกาสเพิ่มถึง 10%เลยทีเดียว และต่อมาครับที่จะให้คุณสมบัติกับเจ้าของนั่นเองครับก็จะมีในส่วนของ Ignore Defense 5%ซึ่ง 5%เนี่ยถือว่าแรงมากๆนะครับและก็ในส่วนของค่า pen ในส่วนของ 2%ครับใครที่ยังไม่รู้นะครับในส่วนของ Ignore Defense ก็จะหักลบในส่วนของค่า Def ในส่วนของค่า pen ก็จะหักลบกันกับค่า Reduction นั่นเองครับหรือลดค่าความเสียหายนั่นเองนะครับผมซึ่ง2 skill นี้สามารถใช้กับอาชีพได้หลากหลายครับพ่อค้าหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมองตาบอลเป็น Knight พ่นไฟครับก็สามารถเล่น Ignore Defense หรือค่า pen ได้นั่นเองครับหรือในส่วนของ Rogue หรือในส่วนของ Ass ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันครับซึ่งในส่วนของค่า skill ครับถ้ามันต่ำแบบนี้เราสามารถกด reset ได้ตรงนี้ครับในการตั้งค่า skill ใหม่โดยเราต้องไปซื้อในส่วนของตัว Talent มา Talent สามารถซื้อได้กับ NPC พ่อค้าสัตว์เลี้ยงนะครับค่าเลเวล skill จะเต็มอยู่ที่เลเวล10นะครับพยายามรีให้ได้ตัวเองเนี่ย skill ที่ดีที่สุดหรือเต็ม 10 นั่นเองครับรีไปเรื่อยๆครับถ้าไม่พอก็สามารถไปซื้อตัวนี้มา reset ได้ครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับทุกคนเนี่ยก็ต้องเอาในส่วนของค่า Ignore แล้วก็ค่า Pen ให้มันเต็ม 10 นั่นเองครับถ้าได้ก็คือแจ่มมากๆครับต่อมาครับก็คือ skill highlight เลยของตัวหมาสุนัขตำรวจนะครับผมก็คือในส่วนของการทำงานกิลขั้น2ครับซึ่งการทำงานกิลขั้น2ซึ่งมันหายากมากสำหรับสัตว์เลี้ยง1ดาวในการทำงานของกิลขั้น2ซึ่งกิลขั้น2ครับจะมีโอกาสเพิ่มถึง 40% เลยในการทำงานนะครับประสิทธิภาพในการทำงานก็คือในส่วนของส่งเข้าบ้านกิลของสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับในตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของเรานะครับยิ่งเรามีค่าความสัมพันธ์ของสัตว์เลี้ยงเยอะเราก็สามารถนะครับได้รับของตรงนี้ที่เรานำไปฟาร์มนะครับและตรงนี้เนี่ยเราสามารถส่งสัตว์เลี้ยงเพิ่มได้ตามเลเวลของเราครับและอย่างที่บอกครับในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำไว้แล้วว่าเราสามารถได้รับ rune guild เฟืองกิลและเหรียญ honor ได้ด้วยครับในตรงนี้ 1 วันเราก็สามารถมากดตรงนี้ได้ครับเพื่อรับของรางวัลต่างๆที่มันจะได้จากการผจญภัยในบ้านกิลนั่นเองครับขั้น2ก็จะมีอย่างเช่นดูราฮานนะครับก็จะมีการทำงานกิลขั้น2เหมือนกันถ้าเป็น2ดาวก็จะเป็นในส่วนของวัวนั่นเองในการเพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้สัตว์เลี้ยงของเราครับมีค่าความสัมพันธ์ได้เยอะมากขึ้น1ก็คือให้เรานะครับต้องมีอาหาร2ก็คือเราต้องมีการสร้างบ้านของเราครับ2ก็คือเราต้องไปปลดบ้านของเราครับโดยเข้าไปหา NPC แล้วก็ทำการซื้อบ้านโดยใช้เซนีค่อนข้างเยอะพอสมควรครับถ้าใครมีงบหรือใครที่สร้างบ้านอยู่แล้วเราก็สามารถอัพเลเวลของบ้านเราถึงเลเวล7ครับและเราก็สามารถส่งสัตว์เลี้ยงเข้าไปในบ้านสัตว์เลี้ยงได้โดยมันก็จะทำการเพิ่มเลเวลและก็เพิ่มค่าความรู้สึกดีหรือความสัมพันธ์ให้มันครับต่อมาครับเรามาพูดถึงกิจกรรมของ One Punch Man กิจกรรม One Punch Man ครับก็จะมีชิ้นส่วนนะครับจิ๊กซอว์อยู่ทั้งหมด9ส่วนโดยเขาก็จะให้เราทำภารกิจครับประจำวันในตรงนี้นะครับยิ่งเราทำภารกิจได้ครบ ก็จะเปิดจิ๊กซอว์ได้เยอะครับพอการเปิดจิ๊กซอว์ก็จะมีรางวัลอยู่ 3 รางวัลครับ 1 ก็คือ No Land Card 50 มาชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นหัวของทัตสึมุกิครับทัตสึมุกิก็จะเป็นให้ damage ธาตุ Ghost นะครับใครที่อยากจะตี damage ธาตุ Ghost หรือว่าบอสธาตุ Ghost นะครับก็สามารถเอาตรงนี้เนี่ยไปสลับสับเปลี่ยนได้ ถ้าใครไม่อยากเอาสลับสับเปลี่ยนก็สามารถนำไปฝากสมุดได้ครับหรือ MDEF บวก2นั่นเองครับหรือจะใส่เป็นแฟชั่นก็ได้นะครับต่อมาครับก็จะเป็นไฮไลท์ของในส่วนของการ์ดอาวุธครับการ์ดอาวุธเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่เพิ่ม damage ในส่วนของค่า pen เนี่ย 5% เลยนะครับแล้วก็ M pen 5% ถือว่าแรงมากๆนะครับโดยการหักลบก็จะเอาไปหักลบกับค่า damage reduction นั่นเองครับผมและในการทำ quest ครับ1วันเนี่ยเราต้องมาทำ quest และก็มารับ quest นะครับกับ NPC ตรงนี้ตรงกลางเมืองพอนเทล่าเลยพอเรารับ quest ต่อวันครับซึ่งเราก็จะได้ในส่วนของผนึกต่างโลกนั่นเองครับซึ่งผนึกต่างโลกเราสามารถนำมาแลกในส่วนของร้านค้าได้ครับรางวัลนะครับผมก็จะมี costume ของฟินิกนั่นเองครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหัวฟินิกหัวฟินิกเนี่ยมีค่าความสามารถในการตีธาตุลมครับโดย 10% นะครับผมก็ถือว่าแรงมากๆนะครับเอาไว้ใช้ตีบอสธาตุลมได้หรือจะเอามาทำการยัดสมุดก็ได้ครับจะได้ Max HP อยู่ที่ 60 และส่วนต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของเอาไว้ตั้งในบ้านกิลนะครับผมก็จะเป็นของ G-Not และต่อมาก็จะเป็นอวตารต่างๆครับที่เราต้องการอยากจะได้รูปโปรไฟล์ของเราครับเราก็สามารถกดแลกตรงนี้ได้เลยแต่ผมแนะนำว่าเราอย่าเพิ่งนำไปแลกครับเราต้องแลก2ชิ้นนี้ให้ได้ก่อนนะครับเพื่อการเติบโตของ ID เราครับโดยมันจะใช้ผนึกต่างโลกเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับร้านค้าที่2ครับก็คือร้านค้าในส่วนของ Hero Medal ครับซึ่งเราก็จะได้จาก quest อยู่ที่5ครับผมตรงนี้นะเราก็จะได้ทุกคนนะครับจากการทำ quest เป็นแรกเราก็จะได้ที่5ครับแล้วก็ในส่วนของส่วนลด 50% ครับซื้อได้3แพ็คนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ30 เมเดล 4.92M นั่นเองครับซึ่งถามว่าเราจะได้รับทุกวันไหมไม่ได้รับทุกวันครับเราจะได้รับแค่ครั้งแรกนะครับนอกจากนั้นเราก็จะสามารถใช้เซนีในการซื้อซึ่งมันใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับเราก็ต้องเก็บเซนีไว้ทำตัวบ้างนะครับนอกจากคนมีงบเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถซื้อตรงนี้แล้วก็เอาไปซื้อ costume ต่างๆได้ที่ผมแนะนำจริงๆก็ให้เรานะครับมาซื้อในส่วนของ Hero Medal ในส่วนลด 50% ตรงนี้ครับ 4.92M นะครับก็ค่อนข้างคุ้มที่สุดนะครับตรงนี้นะซึ่งตรงนี้นะครับผมยังไม่ confirm ว่าจะ reset รายสัปดาห์หรือเปล่านะครับถ้า reset รายสัปดาห์ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆสามารถทำให้เราได้ costume collab ที่ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมเรามาดูในส่วนของกล่องครับกล่องเนี่ยกล่องแรกนะครับ collab นะก็จะเป็นในส่วนของไซตามะนั่นเองครับก็จะเป็นชุดไซตามะ ใครที่ชอบหรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ของไซตามะก็สามารถจับซื้อตรงนี้ได้นะครับแต่หลักๆสำคัญนะครับที่เขาดูผมในส่วนของศีรษะหัวเนี่ยก็จะให้ damage แบบไร้ธาตุนะครับก็จะตีอยู่ที่บวก10นั่นเองครับเอาไว้ใช้ PVP ได้นั่นเองนะครับผมใครที่ไม่ใช้ damage ธาตุเลยก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ครับค่อนข้างดีบวกมาตั้ง 10% นะครับแต่ข้อเสียก็คือไม่มีรูนะครับต่อมาครับก็จะเป็น M Pen นะครับบวก 2% แล้วก็ Ignore M Defense บวก 5% ตรงนี้ก็จะเหมาะกับสายเวทที่สายเจาะแต่ถ้าเราไม่ใช่สายเจาะเกาะเวทนะครับผมเราก็สามารถนำมายัดคัมภีร์ได้โดยเราจะได้ ATK บวก6นั่นเองครับในส่วนของ costume จีนอนะครับก็จะประมาณนี้ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของจีนอก็สามารถจับจ่ายใช้สอยตรงนี้ได้ครับโดย costume ในส่วนของหัวครับก็จะเป็น damage ไฟ Damage ไฟก็เล่นได้หลายสายนะครับผมอย่างเช่น Knight พ่นไฟหรือว่าพ่อค้าสายหุ่นก็สามารถเพิ่มพลัง damage ไฟให้กับตัวเองได้ตั้ง 10%เลยนะครับถ้าเรามาทำการยัดคัมภีร์เราก็จะได้ ATK บวก3แล้วก็ Max HP 30 ครับ ต่อมาก็จะเป็นโบลอสโบลอสก็จะเป็น costume ของโบลอสครับนี่ก็จะเป็น last boss ของเรานะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหัวครับ หัวเนี่ยยังไม่บอกค่าสถานะนะครับ ตรงนี้นะ หรืออาจจะ bug อยู่ก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ costume ของทัตสึมากินั่นเองนะครับลองต่อมาก็จะเป็นชุด costume ของน้องสาวครับ หรือฟูบุกินั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนคุณครูเลย ถ้าเราเอามายัดสมุดครับเราก็จะได้ในส่วนของรางวัลปลดล็อก MATK แล้วก็ ATK บวก6ครับถือว่าดีมากๆนะครับในส่วนของหน้าครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับก็จะเหมาะกับสายเจาะเกราะกายภาพนะครับผมก็จะมีในส่วนของค่า pen 2%แล้วก็ Ignore Defense นะครับบวก 5%ตรงนี้ดีมากๆนะครับถ้าใครเล่นสายนี้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าจะเพิ่ม damage ให้เราค่อนข้างเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นพ่อค้าหุ่นยนต์นะครับผมโอ้โหก็ถือว่า damage เพิ่มขึ้นเยอะมาก ในส่วนของหัวโบลอสนะครับก็จะได้ในส่วนของ damage ธาตุน้ำนั่นเองนะครับก็บวก 10นะส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเราได้มาเราก็จะเอาไปยัดสมุดนะครับเพื่อเพิ่มค่าสถานะต่างๆ หมวกของจีนอก็จะเพิ่ม M damage นะครับใครที่เล่นสายเวทนะครับก็ไม่ควรพลาดเนาะก็จะเพิ่ม damage แบบตรงๆให้กับเราเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนิกครับโซนิกก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 5 แล้วก็ damage ตีปกตินะครับก็จะบวกอีก 2%ก็จะเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆนะครับในการล่าบอสหรือว่าจะเอาไป PVP ครับการวิ่งไวจะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับเวลาเราตีหิน ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของหลังทัตสึมุกิหลังทัตสึมุกิครับสายเวทสาย skill นะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับผมเพราะว่า skill damage เดี๋ยวเพิ่มขึ้นมาตั้ง 4%ครับแล้วก็ moving speed ในการวิ่งไวนะครับบวกอีกตั้ง 5%เลยสาย skill ก็จะเล่นได้หลายสายนะครับสายหุ่นก็จะสามารถเล่นได้เหมือนกันครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหัวไซตามะนะครับ หัวไซตามะก็จะเป็นในส่วนของ strength แล้วก็ VIT 10 หน่วยนะครับแล้วก็ P damage 4%อันนี้ก็จะเหมาะกับ Knight มากๆนะครับผมเอาละครับใน 1 วันเราก็อย่าลืมครับเราต้องมาที่กลางเมืองพอนเทล่านะครับผมเพื่อมารับ quest แล้วก็ไปทำ quest ครับเราก็จะได้ในส่วนของผนึกต่างโลกนะครับยิ่งเรามีผนึกต่างโลกเนี่ยค่อนข้างเยอะ เราก็จะได้คอร์สของโซนิกนะครับผมได้ไวมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นประจำวันที่เราสามารถทำได้นะครับในส่วนของ Hero Medal ก็ต้องใช้เซรีซื้อซะส่วนใหญ่เลยนะครับสำหรับข้อมูลไหนนะครับที่ผิดพลาดก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดคอมเมนต์ครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนั่นเองครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ